รอบต่อไปขอเอ็ดนะ ต่อไป ผมจะเล่นห้องน้ำนะครับอารมณ์ เริ่มมิวแล้วกัน ถ้าตัวเนี่ย พูดเสริมอีกเรื่องนึงเรื่องในตัวละครพื้นฐาน10ตัวเนี่ย มันต้องมีอยู่แล้ว Bandit Mute ส่วนค่ายอิดเนี่ยมันเป็นตัวเยียไหนนะ นั่นนี่นั่นอีก เยีย 3 นี่เยีย 4
Protect the bombs.
มันจะอยู่เยียสามเยียสี่ได้มั้ง
เยีย 3
เยียสี่เยียห้าได้ เยียสี่เยียสี่
จำไม่ได้ว่ามันอยู่เยียไหน ห้องนี้ก็ปิด
เยียสามเยียสี่
นะครับปิดรอบห้องก่อน ตัวนี้ นะครับ
Bomb location compromised. Plan accordingly. Op 4 has located a bomb. Plan your defenses accordingly. 10 seconds left. Down to 5 seconds.
ครับ อัน นี้ก็ไม่ต้อง
Bomb located by Op 4.
ปิดนะครับปิดตรงนี้4แผ่น นะครับ กันไว้ เอามิวหรือแบนดิตมาได้ใครแต่ส่วนเนี้ยแนะนำปิดคาอิดนะฮะมันปา กระเจ็ดมันทีเดียวได้3บานนะครับ ถ้ามาดูมิวเดี๋ยวจะปามิวให้ มิวตอนนี้ต้องติด2บานต่อ1อันเลยมั้งเนี่ย เดี๋ยวติดให้เดี๋ยวให้เขาปาให้ดู นะครับ โอเคห้องเซตหลักก็อย่างเงี้ยฮะตรงนี้อาจจะติดไมล่าก็ได้นะครับมิล่านะ กระจกมิล่ามาติดนะครับ ติดไว้เอาไว้ยิงนะเอาไว้หลบมุมปีกเนี่ยเพราะถ้าเรายิงมาเขาก็รู้ มันก็เป็นไม้โบโบอยู่ดีอ่ะ ฝั่งนู้น ต่างคนต่างได้เปรียบ นะครับ เอ็ดมาแล้วมาตามนี้ เนี่ยมาดูเอ็ดปลามันจะมีทิกปลาอยู่เพราะว่ามิวครอบคลุมไม่ถึงปลาไปรด <coughs> เดี๋ยวเขาจะไล่เดี๋ยวนะ นะฮะ มันสามารถระวังด้วยไม่ใช่ว่าเล่นมิวแล้วเขาจะเปิดไม่ได้นะครับเปิดได้นะเนี่ยนะมันมองไปถึงข้างในได้เห็นป่ะ ให้ระวังด้วยนะฮะเพราะมิวสัญญาณมันไม่ได้ถึงนะครับ สัญญาณมันเป็นวงกลมแล้วนะครับดูเนี่ยมันเป็นสัญญาณนะฮะใส่ดูเนี่ยจะวางวงปุ๊บมันเป็นวงกลมเนี่ย นะครับเนี่ย เห็นไหมระยะวงกลมขาวๆเนี่ย วางให้ดูนะครับ เห็นไหมมันไม่ถึงเนี่ยมันกลมๆมันก็อยู่แค่เนี่ยรอยปืนนี้ นะครับเห็นไหม อ่ะห้องนี้ปิดแฮชนะครับแล้วก็ไปปิดข้างบนนะลืมบอก เล่นตัว roam ก็ไปปิด hatch นะครับ เล่นยังไม่เป็นก็อย่าไป roam ก็เล่นไปนะฮะไม่มีใครเขาว่าอะไรคุณแต่หลักๆการ roam คุณต้องศึกษาก่อน นะครับ ไม่มีใครอยากจะได้เป็น anchor สักเท่าไหร่หรอกอยู่ใน site แต่บางคนก็มีนะครับ นั่งขาตายเลยไม่ขยับไปไหนเลยผมไม่แนะนำนะ ไม่แนะนำเลย อ่ะแล้วก็ปิดตรงนี้ผมปิดผิดอันนะเมื่อกี้เนี่ยให้มาปิดตรงนี้แทนนะครับแล้วก็ตรงนี้ นะครับปิด hatch นะครับ กันไม่เข้าลงนะครับ เนี่ย hatch นะครับ hatch จะไปอยู่ตรงห้องน้ำ นะครับตรงนี้เนี่ย นะครับ อ่ะจูเนียร์ส่งพี่หน่อย วิธีเซตห้องนี้ก็เซตแบบนี้นะครับถ้าเริ่มเล่นใหม่ๆนะ
Failed. All friendlies were eliminated.
จับตัวที่เป็นประโยชน์อย่าง Bandit Kaid นะครับ แล้วก็ Mute นะฮะ